หลังชัยชนะที่สว่างบุรี พระเจ้าตากสินครอบครองหัวเมืองเหนือเกือบทั้งหมด พระองค์รู้ว่าศึกเพียงอย่างเดียวไม่พอ ต้องสร้างความมั่นคงและศรัทธาในบ้านเมือง จึงเริ่มจัดตั้งขุนลางปกครองหัวเมืองต่างๆ พระยายมราช กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถได้เลื่อนขึ้นเป็นเจ้าพระยาสุรศรีพิษณวาธิราช ครองเมืองพิษณุโลก พระยาพิชัยราชา ได้เลื่อนขึ้นเป็นเจ้าพระยา ปกครองเมืองสวรรคโมก ขุนนางที่มีความชอบถูกแต่งตั้งไปครองเมืองสุโขทัย อีกทั้งเมืองกำแพงเพชรและเมืองนครสวรรค์ หัวเมืองเหนือกลับมามีระเบียบและความศรัทธา ผู้คนเริ่มกลับคืนถิ่นฐานบ้านเกิด บ้านเมืองเริ่มฟื้นจากความพินาศ หลังความเสียหายจากการเสียกรุงศรีอยุธยา การสถาปนาอำนาจครั้งนี้คือมากกว่าชัยชนะทางทหาร แต่คือการสร้างรากฐานแห่งความมั่นคง หัวเมืองเหนือกลายเป็นส่วนหนึ่งของสยาม พระเจ้าตากสินกลายเป็นผู้ครอบครองแผ่นดินเกือบทั้งประเทศ